สบายดีพอ่อแม่พี่น้องปล ong ไปเมื่อสุขุสุขคนเมื่อนี้กับมพบมาพอกับบ่าลงทุนทินผู้ไทยคือเก้าหน้าพี่น้องเมืม่อนีก้กับขวัยสีเป็ดตลาดหน้าพี่น้องนๆไปซื้อของโยกของกินหรือไปหาซื้อเครื่องซื้อของซื้อเครื่องนุ่งของถือหน,น้าพี่น้องนๆไปตลาดแถวเคืองบอลข้อยู่และหน้าพี่น้องนๆไปไปบนกำกันเลยพี่น้องว่ามันซีนี้เอยู่ในตลาดหน้าพี่น้องนๆคนสิขายเครื่องหลายจำเดินหน้าพี่น้องคนสีหลายจำเดินไปไปบนกำกันเลย ตอนนี้ก็ได้มาหอดเป็นที่เห็บห้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะคอยกับกำลังย่างไปตลาดนี่ก็เขาสิเอินตลาดวัดกกกากเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นเดินวัดเขากัดตลาดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วคอยกับซีพาทุกคนไปหาหล่อเบิ่งของอยู่ของกินหรือเครื่องนุ่งของถือเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันสะมีเพื่อนเอมันสีนนสหลายชั้นเดินเนาะพี่น้องเนาะเขาวางขายอยู่ตมามเมือไล่เลยเครื่องนุ่งของถือเต็มเนี่ยคอยกับซียางหล่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังย่างไปคนเดียวเดี๋ยวบังเสือง่ามเลยเนะี่ยพี่น้องๆเสือพานาแพยเต็มอยู่นี่ทรงก็มีแต่ตัวง่ามๆเนาะวไอ้พกสียางเลาะไป้บังเลยเลยแนละ้วพี่น้องเนี่ยเลาะมาทางพีถือว่าเขาว่างเสือทรงเป็นระเบยียบเพียบโอยนะพี่น้องๆเขาก็าสีว่างจัดไปนีาา้ไปแล้วกะบัลเลิก,กะลาดแล้วเขากา็สีหื้อกับ กิ้บพับๆๆไว้น้องนๆตอนนี้เขาสีออกมาว่างๆไว้แบบนี้กเกาะเซือกังเซือ,อยยางไว้ก็แตะที่ยางเลาะไปเรื่อยๆน้องๆเลาะมาทั้งทีก็จะมีทรงขาสั้นมาพี่น้องเคืองดินเล็กน้อยนี่ทั้งทีทรงทรงขายาว กระเป๋านี้กับพี่น้องเนาะมันจะมีกระเป๋าใส่แอวใส่แอวกามีตะตมงามเนาะพี่น้องนเนาะโดมาพี่เลยเยคนรลายพี่น้องเลยแต่ละมือนะครับมาเต็ม นี้ก็สปินดอกไม้วันมาวันนี้ก็ส,ป,กมมนนกสป็นวันเสาร์ตารางวันเสาร์แนวอยู่แนวกินเต็มอยูน่นะ กินของเราขาดอย่างนันเลยเต็มเลยแลอยกะลาะไปคุณเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ล่มพัดมาเนาะหมื่นๆมาคือคนสิตกุคอยกะสิไปหามาซงเนาะพี่น้องเบิ่งส่งเมืองเซอร์เนาะว่าสิซื้อส่งมื้อนี่ยซื้อส่ง ซื้อซื้อซื้อกระเป๋านะไม่น้ำซื้อง่ายๆลงซงซื้อกระเป๋าบอกเปสิยางหอกไปเรยๆ มันเปินกระปุกกระปุกเซอร์เงินนะพี่น้องเปินกระปุกอันนี้ก็ซิมีเเจ้าผาดเต็มขำว่าขาดอย่าดไปกัดหลบไปหนักไปเลยนะครับสีวางโซ่เต็มเลยทรงเซอร์ตามมัน แล้วอันค่อยเห็นไกลๆนี่ก็เขาสีตั้งวงเนาะพี่น้องเนาะเขาสีเอาวงดนตรีลงไปแฮนเขาจีจัดงานน้องเป็น้องเนาะวงดนตรีกับหน้าซีเนอร์เนาะพี่น้องไปเอายางไปเบิ่งนนำกัดแล้วพี่น้องเนื้อค่อยกัดสีพาทุกคดยางไปเบิร์นุ๋ยลักออกไปเบิร์นบ้าเลยส่งเจอเป็นน้องก็จะอ่อนแต่ไม่มีเงินซื้อนะ ชื้อเน็กเน็กในน้อยๆคนเลิกซื้อเครื่อซื้อขอเต็มเนี่ยก็กระสียางไปเบิ้งก่อนวงดนตรีไปแล้วนะพี่น้องๆว่าเข่าสีจัดเยื้อใช่ไหมพี่น้องๆเพราะว่าห้อยตะไครไปในเยอะเลยพี่น้องๆปลาเต็มสุดเขาลงเต็มหกแบบนะพี่น้องๆท่านเปิดนี่หัวใจสถานนะพี่น้องๆเต็มตึบตบตึเลย ความดังมันนะรอยกัสยังหลอนะทานีทนนีไมยืนยตนามันเอาี่น้องฟอยกัสีเุาพี่น้องในเบินทว่วเนออได้ไหน้องติดหูแปบเลยนาเต ไฟแสงสียังครบสุดขอสีจัดอยู่นี้เนาะคอยมอยายังรอตลาดในจนค่ำนะพี่นะ้องตอนนี้ก็ประมาณ6โมงหา7โมงนะพี่นะ้องนะหรือประมาณ18โมงหา19โมงนะพี่นะ้องนาะรุกค,คลิปที้กาคอยกาไม่ได้เบอร์ไร ເຈົ້າກໍດີຫຼ